เรามาทำเผือกกวนกันนะวันนี้ วันนี้เราก็จะมีเผือก อันนี้ประมาณสักกิโลหนึ่ง แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บนะคะ กะทิ เกลือ ใบเตย ก็เครื่องปรุงก็มีเท่านี้เองนะคะ The ingredient for make taro stir or taro cake is either taro. You can buy at the Asian market store, palm sugar or coconut sugar. This is from Thailand. It's a coconut milk or coconut cream, salt, pandan leaf, and this is dessert from Thailand. It's called เผือกกวน We're gonna get started now. ปอกเปลือกเผือกให้เรียบร้อยนะคะ We're gonna peel out the skin out and cut the small piece. So after this, we're gonna going to steam about thirty minutes. After we cut the small piece, it like a big chunk like this, and we're gonna go to the steam about thirty minutes. เราหั่นเผือกของเราเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปนึ่งนะคะ สามสิบ นาที Next, we're gonna do the coconut milk, palm sugar, salt, pandan leaf. We're gonna stir with the uh, a medium heat until everything is mixed together. Pandan leaf is make the smell is uh, dessert is very awesome. In Thailand dessert, most everything use the pandan leaf, and you can find in the mar- market, in the Asian market store. Okay, we're gonna stir until it's mixed together. After this, we're gonna mix with my taro. หลังจากที่เรานึ่งเผือกเราก็เอากะทิ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใบเตย เกลือ มาผสมตั้งไฟนะคะ ให้เราให้เขาละลาย เดี๋ยวเราจะได้ไปผสมกับเผือกที่เราบดที่เรานึ่งแล้วก็บดเรียบร้อย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอันต่อไปนะ เผือกนึ่งสุกแล้ว This is uh, taro steam done. We're gonna smash. After that, we're gonna cook, heat and stir until it's come to be เผือกกวน เอาละเรามาบดกันเลย เอาให้ละเอียดแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกวนกันเลย หากระทะนะคะ ที่มันเป็นเทฟลอนจะได้ไม่ติด แล้วก็หลังจากที่เราบดเผือกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลที่เราเคี่ยวเอาไว้ ลงไปกวนด้วยกัน This is the taro. It's already smashed. I'm gonna add the sweet stuff in here. ใส่น้ำหวานที่เราเคี่ยวไว้ลงไปเลย We add the sweet stuff we mix already. After this, we're gonna put a little bit low heat and stir until it very very stick like a dough. We'll see when it's done. หลังจากนี้เราก็กวนไปนะคะ ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆกวนไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเผือกกวนของเราเป็นยังไง คนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆ ให้ทัพพีติดก้นกระทะนะ เราก็คน เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนจากก้นกระทะจะทำให้ไหม้ คนไปเรื่อยๆ We gonna stir until the taro is sticky and mix together. เอาละกวนไปสักพักใหญ่ๆแล้วก็ประมาณ <coughs> สิบยี่สิบ นาที เผือกก็จะเนียนแล้วก็จะเริ่มเหนียวขนาดนี้นะคะ แล้วก็ปิดเตา เอาเทลงถาดปล่อยให้เย็นนะคะ เราก็เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ถาดกัน เราจัดการใส่ถาดให้เรียบร้อย รอให้เย็น แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่พิมพ์ หรือว่าจะตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วแช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้ กินกับชาร้อน อร่อยสุดๆ